ยังอยู่ที่แบบฝึกหัด 5.5 นะครับ หน้าที่ 129 นะครับ ให้ทำการหัดเขียนตารางทางเดียวนะครับ ในข้อที่ 2 นี้ โจทย์เป็นการบอกว่า เป็นเรื่องเกี่ยวกับเห็ดนะ ที่ฟาร์มเห็ดแห่งหนึ่งเขาเจ้าหน้าที่เนี่ยฟาร์มเห็ดได้ทำการสำรวจจำนวนเห็ดครับ เขาก็พบว่ามีเห็ดหลายชนิดเลยครับ มีเห็ดชนิดต่างๆ ที่ถูกนำไปขายใน 1 สัปดาห์ รายละเอียดดังนี้นะครับ เขาเป็นฟาร์มเห็ดนะ แล้วไปสำรวจ ฉะนั้นสำรวจก็คือสำรวจจำนวนเห็ดนะครับ เห็ดเขามีหลายชนิดครับ เขาก็เขียนออกมาเป็นแต่ละชนิดเอาไว้ พร้อมกับน้ำหนักของเห็ดที่เขานำไปขายนะครับ จะเห็นว่าเป็นตัวเลขแล้วก็มีหน่วยน้ำหนักก็คือกิโลกรัม เห็นไหมครับ เป็นกิโลกรัม ฉะนั้นเราจะใช้ข้อมูลตรงนี้นะครับในการนำไปเขียนตารางทางเดียวนะครับ ตารางทางเดียวอันดับแรกเลย จะต้องเริ่มต้นที่ชื่อของตารางก่อนนะครับ ตารางของมันคือจะต้องเอาไปใช้ชื่อว่าอะไรนะครับ ตารางที่เราจะทำต่อไปนี้เราจะใช้ชื่อตารางว่าอะไร มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับ เรื่องเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ไปสำรวจจำนวนเห็ด ใน 1 สัปดาห์ใช่ไหมครับ ฉะนั้นมันคือชื่อเจ้าหน้าที่ไปสำรวจจำนวนเห็ดไหมนะครับ หรือว่ามันคืออะไรนะครับ ให้สังเกตว่าข้อมูลที่เราได้มานี่คือข้อมูลของอะไรครับจำนวนเห็ดครับ จำนวนเห็ดนี่ เราไม่จำเป็นจะต้องไปบอกว่าเจ้าหน้าที่ได้มาก็ได้นะครับ ถูกต้องไหม ฉะนั้นมันควรจะตั้งชื่อตารางให้ชัดเจนตรงตัวลงไปเลยก็คือเรื่องของจำนวนเห็ดใน 1 สัปดาห์ที่เขาไปสำรวจมานะครับ เอาเป็นแค่ว่า จำนวนเห็ดชนิดต่างๆที่ขายได้นะครับ ที่ขายได้ใน 1 สัปดาห์กันแล้วกันครับ ก็จะได้อย่างนี้ครับ เป็นเรื่องของจำนวนเห็ดชนิดต่างๆที่ขายได้ใน 1 สัปดาห์ ฉะนั้นจำนวนเห็ดมีอะไรบ้างครับ เราก็จะเอาชนิดของเห็ดต่างๆมาเขียน สรุปเอาไว้ในตารางทางเดียวด้านล่างของเรานะครับ เขาเขียนมาให้แล้วครับว่าชนิดของเห็ดเราเริ่มต้นมาที่เห็ดฟางเห็ดหูหนูครับ ทีนี้ถ้าเราดูเห็ดของเรามีทั้งหมด 6 ชนิดใช่ไหมครับ นั่นก็คือทั้ง 6 ชนิดจะต้องถูกนำมาเขียนนะครับ ให้ครบในตารางนี้นะครับ นำมาเขียนเลยครับว่ามีเห็ดอะไรบ้าง นะครับ ทั้งหมดมี 6 ชนิดตามนี้ครับ ที่เราจะต้องเติมเข้าไปก็มีเห็ดนางฟ้า เห็ดเข็มทอง เห็ดหอม และเห็ดออรินจินะครับ เหลืออะไรครับในช่อง คอลัมน์ที่ 2 ครับ จำนวนเป็นกิโลกรัม ฉะนั้นตัวเลขข้างบนเนี่ยเป็นเลขของจำนวนที่เป็นกิโลกรัมอยู่แล้วครับ เห็ดฟาง 125 เห็ดหูหนู 15 ไล่ไป นะครับ จนถึงเห็ดชนิดสุดท้ายครับ เอาตัวเลขนั้นมาใส่ลงไปในตารางครับ เห็ดฟางเท่าไหร่นะ 125 ครับ หูหนู 15 เห็ดนางฟ้า 48 ครับ เห็ดเข็มทอง 92 เห็ดหอม 77 ครับ เป็นกิโลทุกตัวนะ และสุดท้ายเท่าไหร่ครับ 69 ครับ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้เองครับสำหรับหน้าที่ 129 ครับ